ก็คงต้อง up to you up to you.
อันนี้มันอัดยังอ่ะ
อัดแล้ว
แล้วมันดูอ๋อนี่ข้างบน
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่UpPoomพักนะครับ
ไปทางนี้ไหม กลับมาเข้าสู่ช่องอัพภูมิพัฒน์นะครับ
ช่วงนี้นะฮะโคตรยุ่ง <laughs> คือช่วงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีเวลาไปพักผ่อนก็เลยเดี๋ยวเราจะ
ฮะ
ครับผมซึ่งช่วงนี้นะครับยุ่งมากนะครับผมก็เลยไม่มีเวลาไปพัก
ครับ
อ๋อต่อเลยเหรอไม่ไม่เริ่มใหม่
ผ่อนเท่าไหร่ ไม่เริ่มใหม่ไม่เริ่มใหม่
ครับเราก็เลยวันนี้พี่ครับก็เลยบอกว่าเรามาถ่ายให้ดูว่าเราซ้อมยังไงกันบ้าง
ครับผมวันนี้มาซ้อมกับวงจากวันนี้เนี่ยอีกประมาณสามอาทิตย์จะถึงวันงานละ
จะถึงวันงานแล้ว
ต้องรีบซ้อมกันหนักหน่วงนะครับไม่มีเวลาไปพักผ่อนแต่ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนเราจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผมวันนี้เลยพามาดูซ้อมแล้วกันว่าวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวซ้อมร้องเสร็จแล้วเดี๋ยวไป
ใช่ครับ
Harlem Shake ไปซ้อมเต้นด้วยนะครับฝากติดตามแล้วก็คลิปนี้ออก
ออกก่อนออกก่อน
สิบ ยังซื้อบัตรได้นะครับทาง Thai Ticket Major นะครับผม
อ่าซึ่งตอนนี้ผู้เห็นได้เลยว่าพี่ชายยุ่งมากนะครับเพราะว่าเตรียมตัวเยอะมากนี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเพราะรู้สึกว่าพี่ชายน่าจะหนักหน่วงอยู่พอสมควรเลยครับผมให้ดูห้อง
ครับ
ไม่ถ่ายตัวเองอยู่ถ่ายตัวเองอยู่
กูเห็นกล้อง
แน่ เครียดอยู่เครียดอยู่เครียดอยู่ เราปล่อยให้ภูมิซ้อมไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเราต้องไปซ้อมเต้นต่อนะครับแล้วเดี๋ยวพี่เราเดี๋ยวภูมิก็จะตามไปซ้อมเต้นต่อ
สู้ๆนะพี่ ใช่เดี๋ยวก็จะตามไป
นะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน
โอเคครับตอนนี้พวกเราก็ตามมาถึงแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่สิ ตอนนี้ภูมิก็เสร็จจากการซ้อมร้องเพลงแล้วนะครับตอนนี้ภูมิก็ถึงที่ Harlem Shake นะครับกำลังจะมาซ้อมเต้นต่อครับซึ่งตอนนี้พี่ชุยก็น่าจะกำลังซ้อมอยู่ครับส่วนภูมิขอมาเข้าห้องน้ำแป๊บนึง หลังจากที่เสร็จจากการร้องเพลงซ้อมร้องเพลงนะครับตอนนี้ก็ตามมาที่ Harlem Shake นะครับซึ่งพี่ชายก็กำลังซ้อมเต้นอยู่เดี๋ยวผมกำลังจะเข้าไปหานะครับนี่ฮะ นี่นะครับซ้อมไม่กี่เพลงแล้วพี่
โอเคโอเคโอเค นี่ครูอ่านครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครูอ่านเป็นครูที่สอนผมมาตั้งแต่หลายปีที่แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลุยเลยไหม
ลุยเลย
เรื่องการเต้นมันยังไง
จริงๆ คือเก่งที่สุดแหละ แต่ก็ไม่ได้อยากแบบว่าโชว์
แกล้งแบบให้เห็นพัฒนาการ
คือแบบ ใช่ คือเริ่มต้นถ้าเราไปเก่งเลยอะทุกคนจะแบบว้าวไปแล้ว
ไม่เซอร์ไพรส์
ไม่เซอร์ไพรส์เราแกล้งทำไม่เป็นก่อน พี่ผมแกล้งแกล้งทำแบบไม่เป็นเนียนปะ
เฮ้ยเนียนว่ะ
ใช่
คือไม่เป็นจริงๆอะเนี่ย
จริงๆอ่ะคือภูมิ เรียนมาด้วยกันกับครู ไม่กล้าเล่นเยอะกว่านี้
เออตัวจริงจะมาแล้วนะ
อ๋อ
เมื่อกี้ที่หลอกมาชั่วโมงครึ่งเนี่ยตัวจริงจะมาแล้วนะ
พี่เมื่อกี้พี่เฟิร์สบอกให้เลื่อนไปสองทุ่มค่อยโชว์ ให้เลื่อนไปสองทุ่มค่อยโชว์ยังไม่ถึงเวลาพี่ของดีมันแบบต้องรอ ของดีต้องรอหน่อย
อีกสักนิดนึงใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สฝากท่อนที่เอาจริงอะอย่าตัดออกนะ
มา ทำได้โดยไม่ไม่ต้องคิดอะไรเงี้ยพอตอนช้าๆมันมันมีเวลาคิดไงมันเลยสามารถทำได้แต่พอเร็วๆแล้วมันไม่มีมันไม่มีเวลาให้เราคิดอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบอุ้ย ขาสั่นไงไม่รู้ขาหน้าขาหลังอะไรเงี้ยแค่
ซ้อมเต้นเสร็จแล้วนะครับโอ้โห
หายหาย
ภูมิเนี่ยเป็นคนที่เต้นได้ professional มากๆเก่งมาก
พี่พี่คือบอกแล้วไงว่าอยากโชว์
อ๋อ เนี่ยเมื่อกี้ตอนไม่ได้ถ่ายคือเต้นดีมากแบบ
แต่แต่ถ้าเกิดว่าพี่เฟิร์สถ่ายติดก็รบกวนตัดช่วงที่แบบผมเต้นดีๆออกไม่ได้
หรือว่าเต้นแข่ง
ให้เขาไปเซอร์ไพรส์ข้างบน
ไม่ได้ ไม่ต้องให้ไปเซอร์ไพรส์ก็ได้
ครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อนะครับภูมิเคยกินร้านนี้ปะร้านนี้เป็นร้านที่โด่งดังมากตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อ
โอเคครับ ว่าร้านอะไรพี่
สุกี้เรือนเพชรมันโหดมากคือเมื่อก่อนพ่อเมื่อก่อนพี่กินประจำเลยเพราะพ่อชอบพากินแล้วเวลากินเสร็จ
มันมันโหดยังไงพี่คือเขามาถึงว่าเขาด่าเลยปะ
ใช่แล้วมาถึงไอ้ ไอ้
เอาแล้วเลย
เออ ไม่ไม่แต่ว่าแบบมันเป็นร้านเก่าแก่ร้านโบราณอยู่ตรงนี้ถนนเพชรบุรี
อ๋อ กินสุกี้แห้งมีไหม
ไม่มีมันเป็นหม้อเลย
เป็นหม้อ
เป็นหม้อเป็นหม้อเป็นสุกี้แบบสุกี้โบราณนู่นนะเออเอออร่อยจัดเลย
เป็นหม้อเหรอ มันเป็นสุกี้แบบเอาเหรอ ได้เดี๋ยวไปลองดู
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะครับ ร้านสุกี้เจ้าดังย่านเพชรบุรีนะครับผมเรือนเพชรนะฮะ นี่ ว้าวอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ บอกอูมแบบว่าร้านนี้ความจริงเป็นร้านเก่าแก่มากคือพี่มากินตั้งแต่พี่เด็กๆเมื่อก่อนแบบไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้แบบเหมือนแบบเป็นห้องแถวแล้วเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจริงอร่อยมาก
อ่า เลิศ
คือความเด็ดของเขาคือน้ำจิ้มเว้ยมันเป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้นี่
อืม
เนี่ยอาศัยพริกพริกกระเทียมมะนาวหน่อย
ขอบคุณครับ
แล้วก็มีเป็ดมีออส่วนมีแบบโอ้เยอะนะฮะแล้วก็สุกี้เนี่ยความเด็ดของเขาคืออันเนี้ยมันคืออันนี้
เยอะมาก คือยังไงอ่ะ
นะคือเราต้องตี
ตี
ตีแรงๆตีมันเข้ากัน
ไม่เล่นเหรอตีอันนี้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อคนละมุกเหรอทำมุกกันเหรอ
ไม่เล่นหรอ ไม่เอาหรอ ไม่เอาหรอ แต่มันจะมีช้อนปะปกติอ่ะอ๋อโอเค
นี่ไงเอาช้อนนี่
จบ
นี่ตีให้เข้ากันแล้วทำอย่างนี้ทำให้ดูทำให้ดู
เอาแล้วนะเอาแล้วนะเต็มตัวนะ
ตีตีตี
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เต็มพร้อมเต็มพร้อมเต็มพร้อม
ตีให้เข้ากันแล้วทำอย่างนี้
อะไรนะ
อ๋อ แน
มันต้องต้องตีแล้วก็ให้เข้าดิ
่
อะไร
เข้ากัน
อันแน่แน่
นะ
เข้าเอายังไม่เข้ากันหรอ
อันนี้ไม่ตีนี่เล็กจับไหนลองตีซิไหนลองตีซิ
อ่า
ตีก่อนแล้วให้เข้ากัน
โอ๊ย
เข้ากันยัง
คุณแม่
เจ็บฮะ
โอ้ก็ตีแรงจัง
นี่แล้วแล้วสิ่งเนี้ยจะทำให้น้ำซุปอร่อยมากๆเลยน้ำซุปที่กินอ่ะ
อุ้ยน่ากินนะ
แต่พี่อย่าลืมลวกไอ้นี่นะเดี๋ยวมันแบบเป็นหมูอะ
อ๋อได้ได้ได้ ใส่กันต่อ อื่นก็อร่อยไม่แพ้กันนะคือเป็ดที่เนี้ยจีนๆนิดนึงอ่ะชอบอ่ะ
ขออนุญาตบะหมี่หน่อยได้ไหมครับ
นี่ เป็ดนะ
ขอบคุณครับ
อืม อร่อยไปมั้ย ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินหอยจ้อ
แต่ผมชอบ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตอนเด็กแบบมากๆชอบสั่งมากเลยหอยจ้อหอยจ้อแต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือแหกึ้นเพราะมันทำมาจากกุ้ง
แหกึ้น นี่บะหมี่คือแบบว่าสลัตี อืม
ดีสลัดเต็ดคือที่เนี้ย
ดูเลย
เครื่องยืมด้วยเหรอ
เป็นไงล่ะ
เครื่องในมันจะโหดมากเซี่ยงจี้เป็นส่วนของกระเพาะปัสสาวะปะใช่ปะ
ไข่ใช่ไหม
แกะไม่ได้
ถือว่าอร่อยนะ
อืม
มันเลิศเหรอพี่
หนังกรอบ
มันอ้าเหรอ
อืมอืม
แล้วตอนย้อนเหรอ
อ่ะแล้วไปซ้อมวันนี้รู้สึกมั่นใจขนาดไหน
มั่นใจว่าต้องซ้อมอีก
มั่นใจว่าต้องซ้อมอีกเยอะ
มั่นใจว่าต้องซ้อมอีกยิ่งซ้อมเยอะเราก็จะยิ่งแม่น นะซ้อมอีก
ๆเราต้องซ้อมอีกเยอะมากๆโดยเฉพาะภูมิ
ใช่
มาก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 
เนื่องจากว่าเวลาเราก็ค่อนข้างจะจำกัด
และในเวลาจำกัดนั้น
ก็ยังมีงานครับแต่เราเต็มที่นะครับเราสองคนจะเต็มที่สัญญา
ก็ยังมี
มีอะไรจะอยากจะบอกพี่อ่านบ้าง
หูเท่มากครับคอยดูฝีมือจริงๆของภูมิแล้วนะครับวันแฟนมีตจะได้รู้ว่าจริงๆภูมิระดับไหน
วัน fan meet ภูมิหรือวัน fan meet อัพ
วันแฟนมีตพี่อัพเลย
อ๋อไม่ใช่ fan meet ภูมิเลยเนาะ
อ๋อไม่ใช่ครับ อันนั้นคือแบบมัน beyond มันเกินไปแล้ว อันนั้นมันจะเป็นระดับโลกไปแล้ว
ความมั่นใจมันซื้อจากไหนวะมันซื้อได้เปล่าวะอยากรู้ว่า
เม็ดมั่น
เม็ดมั่นเหรอ
คิดว่าต้องซ้อมกี่ครั้งถึงจะแบบรู้สึกจะพร้อมโชว์
ถ้าตอบตามตรงนะตั้งแต่วันนี้จนถึงก่อนโชว์อะ
ทุกวัน
ทุกวัน ถ้าสมมติเต้นเต้นแขนใช่ไหมขาก็คือไม่มีเลย ถ้าจะเต้นขาก็คือไม่มีแขน
พี่ป๋อมไปก่อนกับผู้ชายที่เกาหลีเหรอ
ถูกต้องครับผู้ชายรุมกอด
แล้วเป็นไงบ้างเหตุการณ์คือ
จะดูคลิปไหมล่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไร
ซี่โครงเรา
ซี่โครงร้าว
น่าจะเป็นนักมวยปล้ำแหละที่กอดอ่ะ
ไม่ได้กอดแบบอย่างเงี้ยกอดรัดเลยอย่างเงี้ยแล้วนะเอ๊ะ เอาผมวันนี้ก็
วันนี้ก็อิ่มเอม
อิ่มเอมครับก็ไปซ้อมซ้อมเพลงกับวงมาแล้วก็ไปซ้อมเต้นมานะครับผม
เต็ม คือเป็นประสบการณ์ใหม่ของภูมิมากๆครับในการซ้อมเพลงที่เป็นแบบกับวงจริงๆเพราะว่ามันเร้าใจมากดนตรีเร้าใจมาก
เราก็ได้พาภูมากินสุกี้เรือนเพชรเจ้าดัง
อันนี้คืออันนี้ภูมิไม่ได้ฟังหรอกตอนพี่จัดสั่งอะแต่เขาน่าจะอยากกินของเขาแหละแล้วพอไอติมมาถึงก็อ่ะอันนี้ขอไอติมภูมิกับพี่จัด ส่งมาให้เลย ฟิวสั่งมาเผื่อเป็นห่วงน้อง ขอบคุณนะครับ ขลัง
แต่วันหลังแต่วันหลัง
ไม่ต้อง เราไม่ต้อง
ครับวันนี้ก็ประมาณนี้ช่วงนี้พูดจริงๆว่ามันก็ยุ่งจริงๆยุ่งมากทั้งงานทั้งแฟนมีตทั้งเตรียมทุกอย่างก็แบบว่า
ของพี่อาจจะหนักเลย
อาจจะยังไม่มีเวลาพักแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่มีแล้วเราก็จะพาทุกคนไปพักผ่อนด้วยกันนะครับ
หลังจากเคลียร์ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะแบบว่า
ใช่ ก็อาจจะว่างขึ้นละอาจจะว่างขึ้นไว้โอกาสหน้าเรามาพบกันช่วงนี้ก็จะปีใหม่แล้วใครเดินทางไปไหนทำอะไรก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทนะครับผมเดินทางกลับบ้านขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ใช่ อย่าลืมเมาไม่ขับนะครับกลับบ้านไปไหว้พ่อแม่อ้าวเหรอ
แต่นี้ออกวันที่สิบนะ Happy Merry Christmas ก่อน
Merry Christmas ครับ
แล้วเดี๋ยวพบกันบนแฟนมีตครับผมวันที่สิบสี่ครับเจอกันเรื่อยๆครับ
ครับผม ใช่ เจอกันครับมันก่อยไปปะ
ฮะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดอย่าลืมกด
อ๋ออิ่มอิ่มแล้วง่วงแล้วตอนนี้
อย่าลืมกด
ไลค์แชร์
กด กด ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้า
Subscribe ครับผม
UPpoompat ของเราจะไปที่ไหนนะครับก็ต้องฝากติดตามด้วยนะครับผมเจอกันคร
ครับเจอกันคัรับ
บ ก็มีคนเปิด
ถ้าถ้าสีที่ชอบก็ green
อุ๊ยชอบเหมือนกันเลยอ่ะ
คิดอะไรมาเนี่ย
ปลอมมาก ขอธรรมชาติแบบเมื่อกี้ได้ไหม
สีที่ชอบก็ green
อุ๊ยเหมือนกันเลยอ่ะ จะได้ไปเล่นได้ไง
สีที่ชอบก็
อุ๊ย
green
สีเดียวกันเลยอ่ะเล่นเล่นก่อน เล่นก่อน
สีที่ชอบก็ green
รู้ก่อนเฮ้ยสีเดียวกันเลยอ่ะ
เฮ้ยกินอะไรมาเนี่ย
ไม่ต้องเล่นแล้วบอกได้เลยว่า
ชอบสีเหมือนกัน
เมื่อกี้ตอนไม่ได้อัดเงื่อไม่ได้อัดเล่นมุกกันบอกว่าชอบสีเขียวผมก็ถามมาบอกว่าชอบเขาบอกว่าเราลองอัดเราลองอัดลงดูซิ
มันต่อยรู้จักเขาใช่ปะ
อัดปุ๊บ
เป็นอย่างที่เห็นแล้ว